อย่าครับ
<laughs>
เคารพท่าน
ครับ
ในพลในอะไรก็ไม่รู้
อ่า เป็นทหารสัญญาบัตร
อันนี้ ทหารสัญญาบัตรใช่ไหมครับ
<laughs> สัญญาบัตรนะสัญญาบัตร
ผม สัญญาบัตรลงไปอีกครับผม
ครับ
อันนี้คือชุดทหารของประเทศอะไรครับพี่โอครับ
อันนี้ของประเทศญี่ปุ่นครับประเทศญี่ปุ่นก็สมัยเมจินะฮะก็จริงๆก็สมัยประมาณสัก100
ญี่ปุ่นครับ อืม
กว่าปีแล้วนะฮะ
ครับ
จักรพรรดิเมจิจนใช้มาถึงสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับแต่เป็นชุดยูนิฟอร์มครับเป็นชุดยูนิฟอร์มเวลาอาจจะเป็นงานพิธีงานอะไรประมาณนั้นครับ
โอ้โห ชุดนี้ ครับ อ๋อ
อ่า
เห็นมีเหรียญด้วยเหรียญกล้าหาญหรืออะไรครับเนี่ย
ใช่ เหรียญนี่ก็เป็นตำนานครับคือจริงๆอ่ะ ไม่ได้หายากมากนะผลิตออกมาเยอะแต่ว่า
ครับ ครับ
เขาเล่ามาว่าเป็นเหรียญกล้าหาญสำหรับ
ครับ
คนที่ไปสมรภูมิที่ตอนนั้นเขาเรียกว่าสงครามชิโน Japanese ก็คือว่าญี่ปุ่นรบกับจีน
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็ได้เอา ปืนใหญ่ของจีนเนี่ยมาหลอมเป็นเหรียญกล้าหาญ
อ๋อ ผมเคยตามอยู่
อ่า
นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้
ครับ
นี
ประมาณปี
่
1894
ครับ
นะฮะเหรียญนี้ซึ่งมากับชุดเลย
ผ่านกันมา
ก็แสดงว่าชุดเนี้ย
อ๋อมากับชุดนี้ด้วย
มากับชุดนี้ด้วยจริงๆอาจจะมีหลายหลายเหรียญนะฮะแต่ว่ามาไม่ครบอาจจะโดนแยกขายไปก่อนเหลือเหรียญอันนี้เหรียญเดียวมา
ครับ ครับ ครับผม โอ้แล้วมีดนี่แหละครับ
นะฮะ คืออันนี้ก็เป็นมีดสั้นนะฮะก็สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน
โอ
นะครับเดี๋ยวจะมีดาบยาวด้วยเอาคลิปต่อไปแต่ไม่ได้มาพร้อมชุดนะแต่ว่าพอดีผมก็เก็บของพวกนี้ไว้ด้วย
้ อ๋อ ครับผม
ดาบยาวสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
สวยนะครับ มีสั้นเก็บไปที่เดิมดีกว่าครับ
ต้องเอานิ้วคล้องด้วยเดี๋ยวหลุด
นี่ครับนี่เขาอยู่ในนิ้วนี้ครับ
เดี๋ยวอยู่ดีๆเดี๋ยวเขากำมือ
กลางคืนออกมาเดินป่ะครับเนี่ย
<laughs> แต่จริงๆอย่างที่เราคุยกันน่ะคือทหารเนี่ย ตัวเล็กนะนี่ผมซื้อหุ่นเนี่ย
ครับ
ไซส์เล็กสุดแล้วนะ
ครับ
ยังติดกระดุมไม่ได้เลยติดกระดุมได้ไม่ครบเลยจริงๆเขาต้องติดกระดุมได้หมดนี่หน้าอกจะใหญ่ไปนิดนึง
อ๋อ ใหญ่ยังใหญ่อยู่
ครับยังติดกระดุมไม่ได้
อย่าออกมาเดินนะไม่เอานะอยู่ในนี้แหละ ชุดที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายแล้วนะครับในยุคนี้ก็ถือว่าเรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านของเก่ากันนะครับอยากรู้อะไรเพิ่มก็คอมเมนต์บอกกันอยากเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังก็พิมพ์บอกได้ครับ